ก็ เออในห้องเรียนอ่ะก็มีแต่คนมองว่าหนูเก่งเนื่องจากตอนมต้นมาจากห้องที่แบบดีๆอ่ะเรียนเก่งๆอ่ะ
อืม
แล้วคราวนี้ความจริงอ่ะคนที่อยู่ในห้องเรียนเก่งๆอ่ะบางคนไม่เก่งก็มี แบบว่าหลุดมาซึ่งหนูก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นแล้วเพื่อนก็จะแบบมองแต่ว่าเฮ้ยเก่งอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ได้ไงก็ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะ
อืม
อยู่ปกติอยู่ห้องเก่าหนูก็จะเป็นคนแบบลอกการบ้านเพื่อนเพื่อนสอน อะไรไม่เข้าใจก็ถามเพื่อนเพื่อนก็สอนอะไรอย่างเงี้ยห้องนั้นมีแต่คนเก่งเก่งมากเลยอะ
อืม
แล้วแบบเออไม่ได้เพื่อนก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ห้องนี้ เพื่อนก็มาบอกให้หนูสอนแล้วหนูก็ต้องสอนแล้วต้องให้เพื่อนลอกการบ้านแล้วก็แบบ เอออย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบ เออเหมือนกลับกันหมดเลยอะ
ก็มันฟังดูก็ไม่น่ามีปัญหาเนี่ย
แต่ว่าเพื่อนเขาชอบมองว่าหนูเก่งแล้วแบบ
มันคุณเรียนมากี่เดือนแล้ว
ก็ สาม
3 เดือนแล้วเหรอ
สามสี่เดือน
3-4 เดือนแล้ว
กุมภาพันธ์
3-4 เดือนเนี่ยทุกวันนี้เขายังขอลอกการบ้านอยู่ไหม
ก็มีบ้างค่ะ
แปลว่าคุณเก่งจริง ก็มันก็เกิดจากการที่คุณไม่มั่นใจตัวเองไงเท่านั้นเองอะ
อ๋อ
คือถ้าคุณไม่เก่งเนี่ยไม่มีใครมาขอคุณลอกการบ้านหรอก เออเท่านั้นเองอะถ้าเขายังมาขอลอกอยู่แปลว่าคุณเก่ง ก็ เท่านั้นเองก็เดี๋ยวคุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้นคุณก็จะไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจ
มีครั้งหนึ่งตอนสอบย่อยคณิตศาสตร์
อืม
เพื่อนถามว่าทำได้ไหมซึ่งหนูคิดว่าหนู ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำบางข้อ
อืม
บางข้อก็เหมือนจะคิดหาคำตอบไม่ได้ก็เลยตอบมั่วๆบางข้อก็แบบเออมั่นใจไม่กี่ข้อ
อืม
แล้วหนูก็บอกว่าทำไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบคะแนนสอบออกมาดีเพื่อนก็มาว่าหนูเอ้าไหนบอกทำไม่ได้ไง อ้าวผิดเหรอ ก็มันไม่รู้อ่ะ
อ่าก็มันก็คือการขาดความมั่นใจในตัวเองนั่นเองเดี๋ยวคุณมั่นใจตัวเองมากขึ้นปัญหาเหล่านี้จะหมดไป คุณทำได้ไม่ได้นี่ไงพอคุณเป็นตัวของตัวเองถ้าเขาบอกว่าอ้าวไหนบอกทำไม่ได้โกหกนี่บอก ก็ทำไม่ได้แบบฉันน่ะก็เป็นแบบเนี้ย เออ มันมีปัญหาเลย
อ่ะแล้วทำได้ไม่ได้เต็มเลยเหรออย่างนั้นอ่ะ
เออ ก็แบบฉันเนี่ยทำไม่ได้ก็เป็นแบบเนี้ย มันมีปัญหาไหม ก็เท่านั้นเอง เป้าหมายคุณอยู่ที่ว่าคุณสอบเข้ามหาลัยได้ เป้าหมายอยู่ตรงนั้นพออย่าไปสนใจเรื่องอื่น วันนี้เพื่อนจะชอบไม่ชอบคบไม่คบอะไรมัน ถือว่ามันก็เป็นแค่ ประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตเท่านั้นเองแต่มัน คุณไม่ต้องทำให้ทุกคนชอบคุณหรอกมันไม่มีประโยชน์ ถูกไหม คุณทำให้คุณสอบได้ดีกว่า สอบได้เรียนเก่งเดี๋ยวจะมีคนมาขอคบเป็นเพื่อนเองอ่ะ ใช่ไหมเหมือนกันอ่ะมันก็มาขอลอกการบ้านก็เรื่องเดียวกัน ถ้ามาลองคุณไม่เก่งสิ คุณก็จะถูกแกล้งมันก็มีอยู่แค่เนี้ย
จริง
<laughs> บางบ้านส่งลูกมาเพราะว่าอะไรโดนแกล้ง โดนแกล้งสารพัดแกล้งนั่นแกล้งนี่ ใช่ไหม นั่นน่ะมันก็มีอยู่แค่เนี้ย เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปใส่ใจอย่าไปแคร์เลยชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบเดี๋ยวเข้ามหาลัยก็หาเพื่อนเอาใหม่ ถ้าเราไม่ได้เป็น อะไรอ่ะถ้าเราไม่ใช่พิลึกคน ไม่ใช่คนประหลาดอะไรอย่างเงี้ยที่ใครเขา จะไม่คบอะไรเงี้ยถึงขั้นนั้นอะไรเงี้ยถึงต่อให้เป็นอย่างนั้นก็เถอะ นะเพราะเด็กบางคนมานั่งนี่เขาก็บอกเขาไม่แคร์ใครจะชอบไม่ชอบก็ไม่แคร์ไม่แคร์ก็จบ ขอให้คุณมีความสุขกับการอยู่คนเดียวก็แล้วกัน ถูกไหมแต่ถ้าคุณไม่แคร์ใครเลยแล้วคนอื่นเขาก็ไม่แคร์คุณแต่คุณมีความทุกข์ กับการอยู่คนเดียวอันนี้มีปัญหาแล้ว